สวัสดีค่ะ นี่เอเดินออกมาอีกทางหนึ่งนะคะ ดูสิ มันเป็นใหญ่มากเลยปกติเนี่ย ทหารอยู่ในนี้หมดนะคะ ทุกคน ทหารที่เขาไปรบอะค่ะ ที่เขาออกรบอะเพราะเมื่อกี้เอตรงนั้นนะเห็นปืนใหญ่ไหมคะทุกคน นี่เอถ่ายให้ดูนะคะ นู่นน่ะ มองไกลๆนะคะ เมื่อกี้เอไม่ได้ถ่ายให้ดู เนี่ยปืนใหญ่อยู่ตรงนั้นนะคะสามกระบอก ใหญ่มากนะสถานที่ตรงนี้เดี๋ยวเอจะถ่ายให้ดูข้างในว่าเขาเก็บอะไรไว้ข้างใน ทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะคะข้างใน ดูสิ ดูดิ เหมือนกับอะไรไม่รู้เก่าๆแบบ หลายอย่าง ดูสิ ดูสิ มันเป็นของโบราณโบราณทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสิ ดูสิ เห็นนะคะทุกคน ดูสิ แล้วก็
Viking. When the Swedish come, he wake up
ดูสิ
all the Swedish
ดูสิ เหมือนแบบ ไม่รู้อะไรอยู่ข้างในทุกคนเห็นไหมคะ ดูเอาเองนะคะ เอ๋ก็ไม่เห็นนะคะเพอแดดสะท้อนเอ๋อยู่ ดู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 อ๋อ มันเหมือนสมัยไวกิ้งอะค่ะ ดูสิ มันมีรูปเก่าๆ สมัยไวกิ้งเลย ไวกิ้งก็คือโจรสลัดเหรอคะ ดูดูดูนั่นไง นั่นไง นั่นไง จริงๆด้วย อุ้ย มีใครนั่งอยู่ตรงนั้นอะเป็นรูปโบราณโบราณ เอ้า นี่เอถ่ายข้างในปะอ๋อ ถ่ายข้างในแหละ แต่ว่า มันมองไม่เห็น มันสะท้อน ดูสิ อยากให้เห็นข้างในจังเลยอะ่ะ อุ้ยเป็นรูปอะไรไม่รู้มองไม่เห็น อ๋อ รูปไวกิ้ง ผู้ชาย โจรสลัด อู้นั่นไงนั่งอยู่เออเสียดาย มองเห็นไหมตรงนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้เห็น ตรงนี้เห็นชัดอยู่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะข้างในอ่ะ นี่นี่ไม่เห็นนะ ไม่เห็น เอจะหมุนยังไงว่าหมุนกล้องยังไง นี่ ดูสิ อยู่ข้างใน มองไม่เห็น เห็นแต่เอสะท้อนเอออกมา โอเคค่ะ ทุกคนไปกันต่อนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ดูสิ เห็นไหมเขาเขียนว่า19สร้างตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนแน่เลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ นี่ ไปกันต่อ ข้างในนี้น่าจะมีคาเฟ่หรือมีอะไรสักอย่าง เออ คาเฟ่จริง ๆ ด้วยนั่นไง ดูสิฟาร์มใหญ่ทุกคนนี่เอมาด้านนี้แล้วทีนี้ไม่ย้อนแสงนะคะ ทุกคนดู นี่ นี่ดูนะคะ ทุกคน เห็นไหม สวยมากค่ะทุกคนดูสิ ไม่ไม่เอถ่ายผิด จะถ่ายรูป ถ่ายรูปยัง โอเค ดูสิเนี่ยน้ำทะเลนะคะ มันเขาเข้ามา ป้อมปราการนี่เท่ากับว่าอยู่กลางทะเลเลยนะคะ ทุกคน ดูสิความสูง แล้วโหเขาทำแน่นหนามากอะไม่รู้กี่ เอไม่แน่ใจว่ากี่ร้อยปีนะคะ หรือว่ากี่พันปีเอก็ไม่รู้แล้วว่าอายุมันเท่าไหร่ อายุกี่ปีดูสิ สวยมากเลยค่ะ ดูนะคะ สวยจริง ๆ ค่ะดู ไกลบริเวณสวยสวย บริเวณสวยๆ อันนี้น่าจะเป็นคาเฟ่ shop coffee shop coffee shop ดูนะคะทุกคนนู่นปืนนู่นเป็นอะไรสมอเรือหรือว่าอะไรสักอย่างใช่สมอเรือใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเอพาไปดูนะคะ ใหญ่ๆค่ะทุกคนเดี๋ยวเอเดินไปดูทั่วๆอีก ให้ทุกคนดูทั่วๆนะคะ เอจะถ่ายไลฟ์สดถ่ายไม่ได้ค่ะ เพราะว่า อินเทอร์เน็ตไม่มีค่ะ ทุกคนดูสิ ดูรอยที่เขาอยู่เนี่ย นี่เขาดูดิ มันคืออะไรล่ะคะ เอไม่รู้จักมันเหมือนกังหันอะไรสักอย่างดูสิเก่าแก่โบราณโบราณมาก อายุน่าจะหลายร้อยปี ดูสิทุกคน นี่ดูสิ มันน่าจะเป็นใบพัดเรือนะคะ เหมือนใช่เลยอะแต่เอกก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะมันเป็นหินนะคะ ดูสิ เก่าแก่โอ้นี่รถแล้ว ไม่เก่าไม่แก่แล้วค่ะ ดูสิ คนไป
Still taking a lot of photos, huh?
Yeah, I make video.
Glad you're having fun.
<laughs> ดูทุกคนสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเอถ่ายรูปอีกตรงหน้า โอ้ยสวยมากนี่ถ้าได้เข้าข้างในนะ แต่นี่เอเดินดูรอบนอกนะนี่ใหญ่ใหญ่มากใหญ่กว่าสนามหลวงหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ใหญ่กว่าพัดน่าจะใหญ่กว่าวัดพระแก้วอะดู ดูพาไปเห็นแล้วสมอเรือใหญ่ไหมคะ ดูสิ สมอเรือใหญ่เก่าแก่ โอ้ยดูสิ ทุกคน นี่ สมอเรือนุ่น อันนู้นใหญ่ อันนู้นอ้วนกว่าอีก หรือว่าเท่ากันโอ้เท่ากัน แต่เขาเนี่ย ถ้าถ่ายตรงนี้ดูซะนะคะทุกคน ดูนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่จริง ๆ ดูสิ เหล็กทั้งแท่น ใครจะแบกไหว ดูปึ๊บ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 ใหญ่จริง ๆ แล้วก็เอ๋จะให้ดูตรงนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาให้เหยียบสนามตรงนี้ปะนี่เขาเขียนไอ้นี่ไว้ดูสิ ไม่รู้จะอ่านเห็นปะนะคะ เอ๋ขอถ่ายรูปก่อน นี่ แล้วก็จะถ่ายตรงนู้นด้วย เนี่ยนะคะ เพราะว่าเอ๋ก็ไม่แน่ใจว่า จะเห็นไหม นี่นะคะ แล้วก็ถ่ายรูป โอเค สวยมาก หยุดวิดีโอนะคะ บ๊ายบาย